สิ่งมีชีวิตทุกชีวิตในโลกใบนี้ พวกมันจะถูกจำกัดความสามารถต่างๆ และลักษณะทางร่างกายเอาไว้ในขอบเขตของความเป็นไปได้ทางชีววิทยา และสรีรวิทยาครับ แต่ทุกท่านเคยคิดไหมครับว่า แล้วถ้าหากมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันมาจากตำนานเรื่องเล่าล่ะ รูปร่างจริงๆของมันจะมีหน้าตาเป็นยังไง ในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า หน้าตาจริงๆของเทวดาที่ได้ถูกระบุเอาไว้ภายในไบเบิลมันมีหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์หรือถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ ก็สามารถกด subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเอาไว้ได้ ถ้าใครพร้อมแล้ว เราก็ไปรับชมกันได้เลยครับ บันทึกเล่มนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเกม การ์ตูน ภาพยนตร์ หรือ fiction ต่างๆ นี่คือ The Codex บันทึกพิศวง เทวดา ผมเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินคำคำนี้ครับ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ หรือไม่เคยอ่านไบเบิลมาก่อนเลยก็ตาม โดยในสมัยนี้ เมื่อได้ยินคำว่าเทวดา ภาพของคนที่ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงหน้าตาสะสวย พร้อมกับมีปีกนกหรือปีกหงส์สีขาวผ่อง จะมีหรืออาจจะไม่มีวงแหวนฮาโลบนหัวก็ได้ หรือไม่ มันก็อาจจะเป็นเด็กทารกตัวเล็กน่ารักที่มีศรและคันธนู ภาพเหล่านี้ที่ผมพูดไปเนี่ยมันก็จะปรากฏออกมาครับ แต่ทุกท่านเคยทราบไหมครับว่า ภาพลักษณ์ดังกล่าวนั้น มันคือเทวดาในภาพจำของคนส่วนใหญ่ต่างหาก ที่เราได้เห็นมันจากสื่อต่างๆ ตั้งแต่ภาพยนตร์ ภาพวาด หนังสือ บทประพันธ์ หรืองานวรรณกรรมต่างๆ ในอดีต ที่มันได้ทำให้เราต่างคิดไปว่าเทวดามันต้องมีหน้าตาเหมือนคนแน่ๆ หารู้ไม่ ตามคัมภีร์ไบเบิลแล้ว ความเชื่อและภาพลักษณ์เหล่านั้นมันผิดทั้งหมดเลย รูปร่างจริงๆของเทวดาตามที่พระคัมภีร์ไบเบิลได้ระบุเอาไว้ ผมบอกเลยว่าเมื่อคุณเห็นเทวดาจริงๆ คุณจะไม่อยากทำความเคารพ ไม่อยากจะทำความดี หรือหลงใหลในความงามทางกายของพวกมันเลยแม้แต่น้อยครับ แต่ว่าความรู้สึกแรกที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คือความรู้สึกหวาดกลัว และอยากวิ่งหนีมันไปให้ไกลมากที่สุดต่างหาก แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมาทำความรู้จักกันจริงๆก่อนว่า Angels หรือเทวดา พวกมันคืออะไรกันแน่ โดยเริ่มจากต้นกำเนิดของคำว่าเทวดา Angel ผมขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าข้อมูลที่ทุกท่านจะได้รับฟังณต่อไปนี้ มันคือข้อมูลที่ผมรวบรวมมาจากหลากหลายแหล่ง ถ้ามันผิดพลาดตรงไหน ผมก็ต้องขอโทษไว้ก่อนเลย และผมยินดีอย่างมาก ถ้าทุกท่านจะสามารถแก้ไขข้อผิดพลาดเหล่านั้นให้ผมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ในฝั่งตะวันตกคำว่า Angels นั้นมันมีต้นกำเนิดมาจากหลากหลายภาษาด้วยกันครับ ส่งสืบทอดกันมาตามกาลเวลา ลองย้อนกลับไปนะครับ Angel มาจากภาษาอังกฤษแบบเก่า Angel และภาษาฝรั่งเศสแบบเก่าเช่นกัน Angele ที่ทั้งสองนั้นได้รับมาจากภาษาลาติน Angelus ซึ่งถูกหยิบยืมมาจากภาษากรีกอีกทีหนึ่ง Angelos และมาจากภาษาฮีบรูที่ว่า Malak ที่ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นไม่สามารถแปลได้ว่า messenger ผู้ส่งสารที่เป็นมนุษย์นะครับ คำว่า angelos และมาลักนั้น ทั้งสองมันไม่ได้หมายถึงคนที่มีปีกครับหรือสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติแต่อย่างใดเพราะภาพจำแรกของเทวดาในศาสนาคริสต์นั้น พวกเขาคือสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์ที่ไม่มีปีกครับ แต่ทว่าที่ angelos และมาลักได้ถูกนำไปหมายถึงสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาตินั้น ก็เพราะว่าการแปลความหมายและการตีความไบเบิลในยุคหลังมานี้ครับ อย่างใน Book of Daniel ที่ได้มีการปรากฏชื่อของเหล่าเทวดาทั้ง สี่ ด้วยครับ เกเบรียล มิคาเอล ลาฟาเอล แล้วก็ยูริเอล หรือในช่วงปลายศตวรรษที่ สี่ ที่จิตรกรได้สื่อภาพลักษณ์ผู้ส่งสารจากพระเจ้า ให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีปีก เหมาะสมกับต้นกำเนิดของพวกเขา แม้จริงๆ แล้วเหล่าผู้ส่งสารเนี่ย พวกเขาจะไม่มีปีกก็ตาม โดยต่อมาในยุคกลางครับ มันก็ได้มีการแบ่งระดับชั้นของเทวดาขึ้นมาครับ เราเรียกว่า Hierarchy of Angel โดยการแบ่งระดับเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันเลยสักที่เดียวนะครับ มันจะแตกต่างออกไปตามความเชื่อของผู้วาดผู้เขียนคนต่างๆ บางทีเทวดาชั้นต่ำสุดของความเชื่อหนึ่ง ก็อาจจะเป็นเทวดาระดับสูงสุดของอีกความเชื่อหนึ่งก็ได้ โดยในศาสนาคริสต์นั้น จะแบ่งเทวดาออกเป็น เก้า ระดับที่ถูกจัดอยู่ใน สาม กลุ่มด้วยกัน ตามความใกล้ชิดกับพระผู้เป็นเจ้า ขณะที่ศาสนายิวเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สิบ ระดับครับไม่มีกลุ่ม โดยถ้าหยิบชื่อที่เราเคยได้ยินบ่อยๆเนี่ยก็น่าจะมาลัก แล้วก็เชโรบิม โอฟานิม แล้วก็เซราฟิม ซึ่งถ้าเราลองไปหาอ่านดูนะครับเราจะพบว่ามาลักหรือเทวดา angel ที่เรารู้จักกันเนี่ยมันค่อนข้างอยู่ในระดับต่ำพอสมควรเลยครับในการจัดระดับส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าโดยส่วนมากแล้ว มันก็จะมีเทวดาอีกแบบหนึ่งครับที่ค่อนข้างอยู่ต่ำกว่าพอสมควร นั่นก็คือเชโรบิม หลายครั้งนะครับที่เวลาเรานึกถึงเทวดา มันจะมีภาพของเด็กมีปีกพร้อมคันศรธนู ที่เราจะเห็นบ่อยในช่วงวาเลนไทน์ปรากฏตัวออกมา เทวดาเหล่านั้นคือกลุ่มที่ถูกเรียกว่าพลูโตครับ เป็นร่างตามความเชื่อที่คอยชักนำมนุษย์ในด้านความรัก ที่ส่วนมากจะปรากฏออกมาในศิลปะสมัยเรเนซองส์ซึ่งโดยจริงๆ แล้วพลูโตนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพหลายองค์ด้วยกันครับ โดยเฉพาะคิวปิดและเอรอส เทพแห่งความต้องการและความรักเชิงกามารมณ์ ตามความเชื่อของกรีกโรมัน ที่ซึ่งพวกมันนั้นเป็นตัวแทนของเครูบหรือเครูบิม ภายในพระคัมภีร์อีกทีหนึ่ง แต่ว่าเครูบกับเครูบิมนั้น จริงๆ แล้วหน้าตาของพวกเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้น่ารักเหมือนกับเด็กทารกเลยครับ ตามที่ถูกระบุเอาไว้ภายในพระคัมภีร์นะครับ เครูบิมนั้น ปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในพระคัมภีร์แบบพันธสัญญาเดิมภายใน Book of Genesis ในตอนที่อดัมกับอีฟได้กินผลไม้ต้องห้ามและถูกไล่ออกมาจากสวนเอเดน เครูบิม พวกเขาคอยรับหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้มนุษย์สามารถกลับเข้ามาภายในสวนเอเดนแห่งนี้ครับ โดยพวกเขาก็ได้อาวุธเป็นดาบเพลิง flaming sword จากพระผู้เป็นเจ้าด้วย โดยต่อมาภายใน Book of Ezekiel ก็ได้มีการบรรยายหน้าตาของเครูบิมไว้ว่า พวกเครูบิมนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสี่ใบหน้า ใบหน้าหนึ่งเป็นของมนุษย์ ใบหน้าหนึ่งของวัว ใบหน้าหนึ่งของอินทรีและใบหน้าหนึ่งของสิงโต มีสี่ปีกที่คู่หนึ่งคอยปกปิดร่างกายเอาไว้ ส่วนที่เหลือใช้ในการบิน และมีสองขาที่มีเท้าเหมือนกับกีบเท้าของกระทิง จากที่ทุกท่านได้ฟังไป ทุกท่านคิดว่าเครูบิมได้กลายมาเป็นเทวดาที่เป็นเด็กตัวกระเปียกได้ยังไงล่ะครับ ต่อมาโอฟานิม ทุกท่านเคยเห็นภาพภาพนี้กันไหมครับ รูปของกงล้อที่มีดวงตาอยู่เต็มไปหมด โอฟานิมนั้นเป็นอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่แปลกและน่าอัศจรรย์ที่สุดแล้วครับภายใน Book of Ezekiel โดยตัวมันนั้นเป็นตัวแทนของความแน่วแน่ ความรัก พลังและการตัดสินของพระผู้เป็นเจ้า โดยใน Book of Ezekiel บทที่ สิบ วรรคที่ เก้าถึงสิบสอง ได้มีการบรรยายรูปลักษณ์ของโอฟานิมไว้ว่า วงล้อทั้งสี่มีรูปลักษณ์เหมือนกัน คือเป็นวงล้อที่ซ้อนในวงล้อ และปรากฏแสงของเบเรียล โดยวงล้อทั้งสี่ตนนั้นมีนัยตาโดยรอบ และพวกมันเคลื่อนที่โดยไม่หมุนไปไหนเลยคร่าวๆนะครับ โอฟานิมนั้นเป็นเทวดาที่มีรูปลักษณ์เป็นกงล้อสีทองครับ ซึ่งทุกวงล้อนั้นก็ซ้อนเข้าหากัน และมีดวงตามากมายอยู่ด้วย โดยเวลามันเคลื่อนที่โอฟานิมนั้นจะไม่หมุนวงล้อของมันเลยครับ แต่ตัวมันจะลอยไปเฉยๆเลย ซึ่งภายใน Book of Enoch ก็ได้มีการเรียกโอฟานิมว่าผู้มีหลายนัยตา โดยเป็นการบรรยายรูปร่างของโอฟานิมว่าบางทีก็มีลักษณะเป็นทรงกลม ไม่ก็เป็นพายุหมุน หรือไม่ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งไปเลย ซึ่งก็คือ Thrones ที่แปลว่าบัลลังก์ ภายใน Book of Enoch ได้ระบุไว้ว่าโอฟานิมพร้อมกับเทวดาอื่นๆ เป็นผู้ที่คอยปกป้องบัลลังก์ของพระผู้เป็นเจ้านะครับ แต่มันก็มีทฤษฎีที่ว่าบัลลังก์นั้นอาจจะมีลักษณะเหมือนเป็นรถม้าก็ได้ครับ และโอฟานิมก็คือล้อของรถม้านั้นทำให้มันมีอีกหนึ่งความเชื่อที่มันค่อนข้างไซไฟมากๆเลยก็คือโอฟานิมอาจจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า ยู เอฟ โอ ในปัจจุบันก็ได้ ไม่แน่นะครับไบเบิลอาจจะเป็นบันทึกการมาของเอเลี่ยนก็ได้ครับ โดยความเชื่อนี้มันมาจากอดีตนักวิทยาศาสตร์ของ NASA คนหนึ่งครับชื่อจอร์จ เอฟ บอมริช แต่ว่าจริงๆแล้วโอฟานิมเนี่ยก็ไม่ได้ถูกจัดเป็นเทวดานะครับ เพียงแต่ว่าในการจัดระดับนั้นด้วยความใกล้ชิดระหว่างโอฟานิมกับพระเจ้ามันเลยทำให้ตัวโอฟานิมถูกรวมไปอยู่ด้วย คืออย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าในศาสนาคริสต์เนี่ยมีการจัดแบ่งเทวดาออกเป็น เก้า ระดับกับอีก สาม ชั้น Highest Order ชั้นเอก Middle Order ชั้นโท Lowest Order ชั้นตรี และอย่างที่ผมได้บอกไปว่าเทวดาระดับล่างของตารางหนึ่งบางทีก็อาจจะอยู่ในระดับสูงของอีกตารางหนึ่งก็ได้ อย่างเครูบหรือเครูบิมเนี่ยตามความเชื่อทางศาสนาคริสต์แล้ว เครูบิมอยู่ในชั้นเอกเลยครับ ใกล้กับพระผู้เป็นเจ้ามากๆ แต่ยังไงก็ตามโอฟานิมนั้นมันก็ไม่ได้มีต้นกำเนิดทางประวัติศาสตร์ที่มันแน่ชัดครับ ด้วยเหตุนี้มันเลยทำให้นักแต่งบางคนเนี่ยเชื่อว่าเอซิเคียวเขาอาจจะหลอนไปเองด้วยซ้ำ และสุดท้ายเซราฟิม ถ้าพูดถึงชื่อของเทวดาที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุด ผมเชื่อว่าเซราฟหรือเซราฟิมเนี่ยต้องมาเป็นอันดับต้นๆอย่างแน่นอนครับ โดยเซราฟิมนั้นเขาเป็นเทวดาที่อยู่ระดับสูงที่สุดแล้วครับ ตามความเชื่อของศาสนาคริสต์นะครับ โดยรูปร่างของเขาได้ถูกบรรยายไว้ว่า เป็นสิ่งที่มีหกปีก สองสำหรับปกปิดเท้า สองสำหรับปกปิดหน้า และสองสำหรับบิน ซึ่งลักษณะเด่นสุดๆของเซราฟิมเลยก็คือปีกที่มีสีแดงครับ ที่เป็นตัวแทนของไฟ คือชื่อของเซราฟิมนั้น เซราฟในภาษาฮิบรูนั้นมันแปลว่าอสรพิษทะเลทรายและการเผาไหม้ ด้วยเหตุนี้ครับมันเลยทำให้บรรดานักจิตรกรต่างๆเนี่ยจึงตีความเซราฟิมให้มีรูปร่างที่ค่อนข้างดุร้ายและน่ากลัวกว่าเทวดาองค์อื่นๆครับ โดยนักประวัติศาสตร์หลายคนได้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าการบรรยายถึงปีกของเซราฟิมนั้น มันอาจมีพื้นฐานมาจากภาพของงูเห่าในจินตนาการของชาวอียิปต์ก็ได้ครับซึ่งนอกจากนี้เซราฟิมไม่ใช่เทวดาที่รับหน้าที่คอยปกป้องดูแลพระเจ้าอิสยาห์หนึ่งในศาสดาภายในคัมภีร์ได้บอกไว้ว่าในตอนที่พระผู้เป็นเจ้าปรากฏตัวเซราฟิมจะล้อมรอบบัลลังก์และร้องสดุดีให้กับพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะฟังดูน่าสรรเสริญครับแต่ทว่าอีกแง่หนึ่งเซราฟิมก็ได้ทำให้ศาสดาในพระคัมภีร์เนี่ยกลัวพระผู้เป็นเจ้าด้วยเช่นกัน จากทั้งหมดทั้งมวลนั้นเราจะเห็นได้ว่าภาพลักษณ์ต่างๆที่เรามีกับคำว่าเทวดาในปัจจุบันกับภาพลักษณ์จริงๆที่ได้ถูกบรรยายเอาไว้มันแตกต่างราวฟ้ากับเหวเลยแหละครับทั้งน่าหวาดกลัวและน่าอัศจรรย์กว่าคนมีปีกมากๆซึ่งถ้าลองสังเกตดูนะครับหรือใครที่ได้อ่านไบเบิลในตอนที่เทวดาได้มีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ สิ่งแรกที่เทวดาจะพูดออกมามันไม่ใช่คำทักทายครับแต่เป็นคำว่าจงอย่ากลัวไป ซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้เราคิดได้ครับว่าการมีตัวตนอยู่ของเทวดานั้นคือเพื่อทำให้มนุษย์หวาดกลัวพระผู้เป็นเจ้าครับเพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าความหวาดกลัวมันได้ผลมากกว่าความจริงใจมากครับ มันมีความเชื่อที่ว่าที่ปีศาจมันน่ากลัวเนี่ยก็เพราะว่าพวกมันก็คือเทวดานั่นเองครับอย่างลูซิเฟอร์เองก็เป็นเซราฟิมเช่นกันด้วยเหตุนี้ครับเพื่อให้ปีศาจดูน่าเชื่อถือปีศาจจึงต้องมีรูปลักษณ์ที่เป็นมิตรมากกว่าเทวดาจริงๆ ภายในหนังสือปฐมกาลมาได้มีวรรคหนึ่งที่บอกไว้ว่าพระเจ้าเห็นทุกอย่างที่ท่านสร้างซึ่งจากตรงนี้มันชี้ให้เห็นว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้สร้างทุกอย่างซึ่งมันรวมถึงสิ่งที่สวยงามหลากหลายสิ่งด้วยครับแต่ว่าทำไมพระเจ้าถึงเลือกสร้างให้เทวดามาน่ากลัวขนาดนี้แทนที่จะเป็นความสวยงามที่จำแลงกายลงมา มันมีทฤษฎีหนึ่งที่บอกไว้ว่าที่เราเห็นว่าเทวดามันน่ากลัวนั่นเป็นเพราะว่ามนุษย์ไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่เห็นได้ คล้ายๆกับนิยายของเลิฟคราฟนั่นแหละครับที่เรามักไม่เข้าใจสิ่งที่เห็น เรียกว่าสมองของมนุษย์ไม่สามารถประมวลผลออกมาได้ว่ามันสวยงามยังไง หรืออีกหนึ่งทฤษฎีที่บอกไว้ว่าการจะสร้างสิ่งที่มันอยู่เหนือกาลและอวกาศให้มันมีรูปร่างและพลังที่สมองเล็กๆของมนุษย์จะสามารถเข้าใจได้นั้นถึงแม้จะเป็นพระเจ้าก็ตามนะครับแต่มันก็ยังยากอยู่ดี ด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงได้สร้างเทวดาให้มนุษย์สามารถนึกถึงสัตว์ที่มีอยู่บนโลกได้ นั่นก็เป็นทั้งหมดของเทวดาครับฉบับตรงตามไบเบิลจริงๆข้อมูลมันมีเยอะกว่านี้มากเลยนะครับแต่บอกตามตรงว่ามันเยอะซะจนผมทำไม่ไหวนะครับผมเลยหยิบมาแค่บางตัวเท่านั้นใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยส่วนถ้าใครท่านใด มีตัวละครในดวงใจอยากผมทำสรุปข้อมูลสไตล์ The Codex ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้และผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามาสำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.